สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอ็ดดี้ครัวเมลเบิร์นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ได้รู้นะครับว่าหลักการทำร้านอาหารออนไลน์นะครับซึ่งสามารถจะทำ ซึ่งสามารถทำยอดได้อย่างน้อยวันละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับบางวันอาจจะทำได้ ห้าถึงหกพัน ต่อวันนะครับเรามาดูนะครับว่ามันมีวิธีการยังไงครับผมเริ่มยังไงแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาเคล็ดลับดีๆนะครับมาให้กับทุกคนได้ดูนะครับ ผมเปิดร้านครัวเมลเบิร์นมาประมาณเกือบจะหนึ่งปีได้แล้วนะครับแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นออนไลน์ทั้งนั้นนะครับก่อนที่ผมจะมามีหน้าร้านอย่างนี้นะครับผมเปิดออนไลน์นะครับเป็นไม่มีหน้าร้านมาก่อนนะครับมีแต่ครัวนะครับดูนะครับดูให้ดูอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรบ้างครับในการขายออนไลน์นะครับก็จะมีไม่เยอะครับถ้าเป็นของ Food Panda นะครับจะมีเครื่องของเขาครับนี่เลยจะมีสองเครื่องจะมีเครื่องแบบนี้นะครับ Food Panda จะมีเครื่องให้อย่างนี้นะครับให้ดู เป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ของ Food Panda นะครับจะเป็นแท็บเล็ตนะครับซึ่งเวลาเราสมัครนะครับ แล้วทางเซลล์นะครับเขาจะส่งมาให้ภายในอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะครับผม อันนี้ทำไมถึงมีสองตัวนะครับ ผมมีเมนูหลายตัวครับ มีเมนูหลาย item นะครับแล้วถ้าสมมุติว่า ผมเนี่ย ใช้ตัวเดียวใช้แค่ครัวเมลเบิร์น บางเมนูคนอาจ คนอาจจะไม่เห็นนะครับในครัวเมลเบิร์นผมก็เลยดึงขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเปิดอีกร้านหนึ่งครับ เป็นสองร้านนะครับอันนึงเป็นครัวเมลเบิร์นนะครับอีกอันนึงเป็น Burgerhouse นะครับ ดูนะครับจะให้ดูนี่ผมมีสองเครื่องนะครับแล้วก็ ส่วนโทรศัพท์นะครับเครื่องนี้ จะใช้เปิด Grab นะครับแล้วก็ ไลน์ Man แล้วก็ Get นะครับ ดูหน้าตา หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาอันนี้จะเป็น Grab นะครับอันนี้เป็น Grab อันนี้ดูครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น Grab แล้วก็ Get ครับก็จะอยู่ในมือถือนะครับ Get ก็อยู่ในมือถือ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ไลน์ Man นะครับ ไลน์ Man หรือวงในก็อยู่ในมือถือเหมือนกันนะครับ มีของ Panda ครับที่เขาที่เขาเอาเครื่องแท็บเล็ตมาให้เรานะครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามเราสามารถเปิดได้มากกว่าหนึ่งร้านนะครับ เรา เราอยากจะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ตั้งชื่อร้านขึ้นมาร้านหนึ่งแล้วก็หาเมนูมาสัก สองสาม เมนูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลงแอปไปครับแต่ว่าต้องหาเมนูที่ลงทุนต่ำนะครับเพราะว่าแอปเขาจะกินเราไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราทำแค่ร้านเดียวแล้วเอาเมนูไปกระจุกกระจุกบางคนมันมองไม่เห็นครับมันไม่เด่น การที่ทำให้เด่นเราเราก็เปิดเปิดขึ้นมาเลยครับไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเราจะเปิดกี่ร้านก็ได้นะครับในแอปพลิเคชันแต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ต้องคิดเมนูหน่อยนะครับแล้วก็คิดต้นทุนดีๆนะครับถ้าไม่งั้นเราจะขาดทุนนะครับเพราะคิดเขาเอาเราไปเยอะมากนะครับอย่าลืมนะครับ ครัวเมลเบิร์นนะครับขอฝากไว้ด้วยถ้าใครต้องการจะต้องการคลิปหรือว่า ทริคนะครับ หรือว่าเป็นเคล็ดลับนะครับ ในการทำร้านอาหารออนไลน์นะครับ ก็สามารถ แชร์ได้แล้วก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ